ต้อนรับทุกท่านสู่เพจโอปป้าอิสานนะครับ ตอนนี้เรากำลังคุยกันนะครับ ในตอนเย็นวันนี้เช่นเดิมครับกับธุรกิจนะครับ ซึ่งแทรกไปด้วยศาสตร์ NLP นะครับกับโอปป้าอิสานนะครับ สู่ชีวิตที่คุณเป็นผู้เลือกนะครับ วันนี้หัวข้อของเราเด็ดมากๆเลยครับ ธุรกิจเติบโตในยุควิกฤตได้นะครับ คิดแบบนี้ ซึ่งเราจะใช้เวลากันประมาณสัก สิบห้า นาทีถึงเกือบ ยี่สิบ นาทีนะครับ เพราะว่าวันนี้โอปป้ามี session coaching นักเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นใครพร้อมแล้วพิมพ์ yes มาได้เลยครับ สำหรับท่านที่อยากย้อนหลังนะครับไลฟ์สดนี้แล้วก็แบบอาจจะมาฟังตอนท้ายเนี่ยสามารถย้อนหลังได้ที่ YouTube โอปป้าอิสานนะครับอ่าอยู่ที่ YouTube โอปป้าอิสานเลย สวัสดีครับอ่าใครมาแล้วพิมพ์ชื่อเล่นให้ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เพราะฉะนั้นใครย้อนหลังก็ย้อนหลังได้ที่ YouTube โอปป้าอิสานนะครับ และแน่นอนครับสิ่งที่จะให้คุณในอันแรกนะครับก็คือว่าธุรกิจเนี่ยมีใครคิดว่าตอนนี้ถ้าเราจะทำธุรกิจให้มันโตไม่ว่าคุณจะเป็นแม่ค้าออนไลน์เจ้าของ เอส เอ็ม อี นะ เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กขนาดกลางนะหรือแบบเล็กมากๆนะครับ ก็ใครคิดว่ารู้สึกว่าตอนนี้การเติบโตทางธุรกิจมันน่าจะช้า เพราะว่าวิกฤตเศรษฐกิจครับ ใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ ใครคิดว่าตอนนี้ดูจากสถานการณ์บ้านเมืองละการเติบโตที่เราจะธุรกิจโตที่เรานะจะมีรายได้เติบโตมันน่าจะยากมากเลยใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ครับ แต่สำหรับใครที่คิดว่าเออมันมีลู่ทางถ้าเรามองหาโอกาสพิมพ์อีกเลยครับว่าเออจริงนะครับใครคิดว่าจริงพิมพ์จริงครับแต่วันนี้หลายคนเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คิดแบบนี้ครับว่าในยุควิกฤตเนี่ยเราสามารถที่จะโตได้ยากมากๆครับใช่ไหมหลายคนตอบว่าใช่ถูกไหมครับแต่แน่นอนครับในช้อยที่สองที่โอป้าอยากจะให้คุณมองในวันนี้ซึ่งอาจจะเป็นวิธีคิดในช่วงตอนเย็นวันนี้ประมาณสิบห้านาทีนะครับไม่นานเกินไป วันนี้เนี่ยเราคิดอย่างไรเกี่ยวกับธุรกิจของเรานั่นคือมุมมองที่คุณให้นะครับเศรษฐกิจในโลกภายนอกนะครับถามว่ามีผลกระทบกับธุรกิจไหมอาจจะมีบ้างครับแต่คุณจะได้รับผลกระทบน้อยที่สุดอยู่ที่คุณมองธุรกิจคุณอย่างไรนั่นก็คือในเรื่องของ value นะครับของธุรกิจคุณหรือคุณค่านั่นเองครับคุณค่าที่คุณสร้างธุรกิจมามันมีอะไรที่เป็นคุณค่าครับ หลายครั้งคำว่ามีค่าเนี่ยมันเป็นคำเรียบง่ายมากครับแต่คำว่ามีค่าในที่นี้ธุรกิจคุณเนี่ยช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้คนหรือเปล่าไม่ว่าวันนี้คุณจะขายครีมคอลลาเจนนะยาสีฟันหรือจะเป็นหนังสือหรืออะไรก็แล้วแต่ธุรกิจคุณเนี่ยตั้งอยู่บน pain point ลูกค้าหรือเปล่าใครคิดว่าฉันตั้งอยู่บน pain point ลูกค้าพิมพ์เลยครับว่าใช่ ใครคิดว่าเออไม่แน่ใจเหมือนกันว่าฉันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับโอป้าก็พิมพ์เลยครับว่าไม่แน่ใจสามารถพิมพ์ได้หมดเลยนะในช่องทางเพจพิมพ์มาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายครั้งเนี่ยเราทำธุรกิจโดยที่เราเนี่ยไม่ได้คิดถึงว่าลูกค้าต้องการฟังอะไรวันนี้ธุรกิจที่ดีมันมีอยู่สองวงกลมครับสวัสดีครับพี่ปอ ธุรกิจที่จะไปได้เสมอในธุรกิจมีอยู่สองวงกลมครับ วงกลมแรกครับเป็นสิ่งที่เราอยากจะพูดกับลูกค้า ก็คือสิ่งที่เราอ่ะอยากจะบอก เช่น เราอยากจะบอกวิธีการลดหุ่น เราอยากจะบอกวิธีการกินอาหารคลีน เราอยากจะบอกวิธีการปั้นช่องออนไลน์ อันนี้เป็นต้น อยากจะบอกวิธีการไลฟ์สดเป็นต้น นั่นคือวงกลมแรกครับ และในการตลาดเราจะต้องทำงานกับวงกลมที่สองด้วยครับ ก็คือในเรื่องของความต้องการของลูกค้าครับ ลูกค้ามีปัญหาอะไร ถ้าลูกค้าไม่เกิดปัญหา ก็จะไม่มีความต้องการ แต่เชื่อเถอะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกค้ามีปัญหา พิมพ์พร้อมกันครับ ทุกธุรกิจครับ ลูกค้าคุณจะเป็นใครอายุเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ทุกธุรกิจเนี่ยจงจำไว้เลยว่า ลูกค้ามีปัญหาเสมอ ขอบคุณครับ ลูกค้ามีปัญหาอยู่เสมอ แต่คุณต่างหากที่ไม่ได้ไปสร้างตัวกระตุ้นหรือปัจจัยเร่งเร้าปัญหานั้นให้เกิดขึ้น ทุกคนมีปัญหาครับ แต่ว่าเราไม่ได้ไปกระตุ้น ธุรกิจของเราบริการของเราไม่ได้ไปกระตุ้น ให้เขาเกิดความ urgency หรือเร่งด่วนครับ เพราะฉะนั้นจำไว้เลยว่าทุกคนมีปัญหา สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ใครมาแล้วพิมพ์ชื่อเล่นให้หน่อยนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนมีปัญหา แต่ว่าเราเองจะต้องไปสร้างตัวกระตุ้นหรือปัจจัยกระตุ้น ตัวนั้นเรียกว่า trigger ครับ หมายถึงว่าวันนี้ลูกค้ามีอะไรกระตุ้น อายกตัวอย่าง สมมุติว่าลูกค้าคุณเป็นคนอกหัก คุณคิดว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นคนอกหัก ช่วยพิมพ์มาหน่อยครับ ลูกค้าคุณอกหักมา แล้วอะไรเป็นตัวกระตุ้นคนอกหัก อ่ะ ลองดูครับ อะไรเป็นตัวกระตุ้นคนอกหักครับ ช่วยพิมพ์บอกหน่อย บางคนบอกเพลงเศร้า อ่ะ ก็อาจจะใช่นะครับ อ่ะ หลายท่านบอกว่าเพลงเศร้า เพลงเศร้าก็อาจจะใช่นะครับ เพลงเศร้าก็เกี่ยว อ่ะ มีอะไรอีกไหมครับ ที่นอกเหนือจากเพลงเศร้า สถานที่อะไรอีกครับ หรือบางทีเนี่ย ภาพลักษณ์ที่คุณมองตัวเองในกระจกก็เกี่ยวข้องครับ หลายครั้งเคยเป็นไหมครับ คุณอกหัก ทุกครั้งที่คุณอกหัก คุณอยากจะดีขึ้นมากกว่าเดิม ใครคิดว่าเป็นสิ่งนั้นพิมพ์เลยครับว่าเป็น เวลาอ่าเพลงกำลังใจได้ครับ ทุกครั้งที่คุณอกหัก คุณอยากจะดีกว่าเดิม ใช่ไม่ใช่ ในทุกๆมิติไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของ mentoring ก็คือความคิดคุณที่มันดีกว่าเดิม เช่น คิดได้มากกว่าเดิม เก่งกว่าเดิม ฉลาดกว่าเดิม หาเงินได้เยอะกว่าเดิม หรือจะเป็นด้าน physical ครับ เช่น หุ่นดีดูดีกว่าเดิม พี่เชื่อไหมครับ มีครั้งหนึ่งเหมือนกันเมื่อหลายปีละนานมากละ โอป้าก็เคยอกหักจากผู้หญิงคนหนึ่งนะ เขาเคยบอกโอป้าว่า ถ้าเราลดน้ำหนักหรือน้ำหนัก สี่สิบห้า เขาจะคบด้วย เชื่อไหมครับ โอป้านี่ลดน้ำหนักจาก เจ็ดสิบ เหลือ สี่สิบห้า ปรากฏว่าวันที่เหลือ สี่สิบห้า เขาก็ไม่คบครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับน้ำหนักครับ มันเกี่ยวที่เขาถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ว่าเราก็ยังคงสภาพนะครับ หรือคงสภาวะที่น้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ถึงแม้ว่าจะเลิกกับคนคนนั้น แสดงว่าวันนี้เราไม่ได้เลิก เอ่อ เราไม่ได้เลิกกินจุ เราไม่ได้อยากจะลดน้ำหนักเพื่อเขาหรอกครับ แต่เราอยากดีขึ้นเพื่อตัวเราเอง จริงๆเราเรามักจะคิดว่าเราทำเพื่อใครบางคน แต่สุดท้ายเราทำเพื่อตัวเองครับ คิดดูสิ ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะดูดีและหุ่น smart คุณจะทำอย่างนั้นทำไม แต่พอผู้หญิงคนนั้นไม่คบด้วย ก็ยังคงสภาวะหุ่นไว้เหมือนเดิม ยังไปยิมเหมือนเดิม น้ำหนักก็คือไม่เกินห้าสิบตอนนั้น ก็มีกล้ามเนื้อ ตอนนั้นก็ยังไม่มีโควิดครับ ก็มีกล้ามเนื้อ แล้วก็มีร่างกายที่แข็งแรงมากๆ หุ่น smart มากๆเลย เราดูดีมั่นใจมากๆเลยถูกไหมครับ แต่แน่นอนครับ หลายครั้งเนี่ยเราจะดีขึ้นทุกครั้งที่เรามีปัญหา ใครคิดว่าจริงมีจริง สวัสดีครับพี่ติ๊กกี้นะครับ ใครคิดว่าเวลาทุกครั้งที่เราอกหักเนี่ยเราดีขึ้นทุกครั้งครับในทุกๆมิติ บางคนบอกฉันแย่ลงอะต้องปรับให้ดีขึ้นนะครับ สวัสดีครับยังไม่ส่งการบ้านเลยนะครับ ตามล่าค่ะ <laughs> อ่าอย่าลืมส่งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกธุรกิจนะครับ เราจะต้องหาสิ่งกระตุ้น แสดงว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าวันนี้มีคนสอนออกกำลังกาย แล้วหุ่นดี หรือวันนี้ยกตัวอย่างยิมมวยโอป้าเนี่ยเขาขายโปรแกรมนะเขาขายโปรแกรมเกี่ยวกับการที่ไปใช้บริการเดือนหนึ่ง แล้วราคาถูกกว่ารายวัน แล้วก็เขามีโปรแกรม CrossFit ให้กับโอป้า CrossFit คือสิ่งที่โอป้าเล่นหลังจากที่ออกกีฬามวยนะครับ คือสมมติว่าเราออกกำลังกายกีฬามวยเสร็จแล้วประมาณชั่วโมงครึ่ง เราก็ต่อ CrossFit อีกชั่วโมงครึ่ง นั่นหมายความว่าทำให้กล้ามเนื้อเราแน่นทุกๆส่วนแน่นอนครับ ตอนนี้ก็ยังแน่นอยู่ถึงแม้ว่าจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น เพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยเราถูกฝึกตั้งแต่สมัยม สาม แล้วนะเราเป็นนักกีฬาเขตแล้วเราก็เล่น weight training หนักๆเนี่ยมาตลอดนะครับ แล้วเราก็ออกกำลังกายที่หนักมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เองเนี่ยถ้าเกิดว่าวันนี้มีใครสักคนหนึ่งเนี่ยขายโปรแกรมที่รักษาหุ่นหรือว่าดูแลหุ่นให้ smart ดูดี ถามว่าเรามีโอกาสสนใจไหมครับ มี สวัสดีครับพี่หมอ เพราะอะไรครับ วันนี้เวลาที่คนอกหัก สมมุติว่ากลุ่มลูกค้าคุณเป็นคนอกหัก เราอยากจะทำให้เขาดูดีขึ้น นั่นคือด้าน physical ถูกไหมครับ เขามีรูปร่างดี มั่นใจใส่ชุดสวย มีความมั่นใจดูดี แล้วความดูดีมั่นใจมันเกิดอะไรขึ้น ความดูดีมั่นใจอาจจะทำให้เขาหาเงินได้เยอะขึ้นครับ เช่น ยกตัวอย่างเช่น คุณเป็นแม่ค้าออนไลน์ คุณต้องใช้หน้าตา คุณต้องใช้หุ่นที่ดีมากๆ แน่นอนถ้าเกิดว่าคุณอ้วนนะครับ คุณก็จะมั่นใจน้อยกว่าคนที่หุ่นดี ใครคิดว่าจริงเป็นจริง ถ้าเกิดว่าคุณหน้าใส คุณจะมั่นใจมากกว่าคนที่เป็นสิว ใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ครับ แน่นอน ถ้าเกิดว่าโอป้าหุ่นดี หน้าใส โอป้ามั่นใจมากเลยครับ แต่ถ้าวันไหนโอป้ามีสิวขึ้นเม็ดหนึ่งอย่างเช่นก่อนหน้านี้นานแล้วล่ะประมาณสองสามเดือนที่แล้ว มันมีสิวขึ้นเม็ดหนึ่งครับพี่โอป้าไม่มั่นใจเลย หรือเวลาที่โอป้าอ้วนมากๆไม่มั่นใจเลย ตอนนี้ก็เลยแบบอ่ะ control เรื่องอาหารนิดหน่อยนะก็ออกกำลังกายเพิ่มที่บ้านนะ จัดตั้งยิมมวยที่บ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ณ จุดๆนี้สถาปนาตัวเองให้ตัวเองมียิมมวยที่บ้านแล้วนะครับ กระสอบพร้อมนะครับ กระสอบทรายพร้อมนะครับ นวมยังไงก็มีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราต่อยมวยมาอยู่แล้ว เครื่องออกกำลังกายนะครับ รวมถึงแบบตัว weight training เราก็มีอยู่แล้วที่บ้านนะครับ หนักมากๆด้วยนะ ไม่ไม่ได้ยกตัวเบานะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย พอเวลาที่โอป้าอ้วนมากๆบอกเลยครับ ว่าตอนช่วงโควิดช่วงแรกเนี่ยตัวน้ำหนักตัวเยอะมากๆ พุงออกแบบพุงโยอะ เออ มันมันไม่ไหวจริง มันรับตัวเองไม่ได้ เมื่อเราไม่ชอบตัวเองเนี่ย เวลาที่เรามาออกกล้องถามว่าเราชอบไหม ไม่ชอบครับ แต่เวลาที่เราดูดีขึ้น เราใส่สูทได้ เราไม่ฟิต เรารู้สึกว่าเราโอเคมากเลย กับหุ่นของเรา กับหน้าตาของเรา แน่นอนคุณจะชอบตัวเองไหมครับถ้าเกิดว่าคุณดูดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นหน้าตาหรือไม่ว่าจะเป็นหุ่นที่ smart ขึ้นใครคิดว่าใช่ครับพิมพ์ใช่ เวลาที่คุณอ้วนเพละสิวขึ้นเวลาตกกระเต็มหน้าคุณไม่มั่นใจหรอครับ ไม่ว่าคุณจะใช้เนื้อหาดีเท่าไหร่แต่ว่ามันคือบริบทไงโอป้าบอกคุณแล้วว่าบริบทสำคัญกว่าเนื้อหาเนื้อหาไม่ใช่ว่าแบบเละเทะสเปะสปะนะก็ไม่ใช่ว่าทิ้งเนื้อหานะครับเนื้อหาคุณก็ต้องดีแต่ว่าถ้าบริบทคุณมันไม่ได้อะมันไม่มีการเคารพตัวเองเลยเออใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่จริงๆนะเวลาที่โอป้าอ้วนน้ำหนักขึ้นเยอะมากแล้วก็แบบเวลาที่แบบผมรกรุงรังหรือเวลาที่แบบหน้าตามันเป็นสิวเม็ดสองเม็ดอะโอป้ากุ้มใจมากบอกเลย ไม่ไม่ไม่โอเคกับตัวเองอะเออคือมันไม่เคารพตัวเองสวัสดีครับพี่ นิกอ่ามินิพาโอเคสวัสดีครับ มันรู้สึกไม่ชอบตัวเองอะพี่และเวลาที่เราไม่ชอบตัวเองเนี่ย มันจะรีบไปให้มันพ้นจากกล้องอะเออใครคิดว่าจริงพิมพ์จริง เพราะอะไรมันไม่ชอบไงที่เป็นสิวมันไม่ชอบที่มันอ้วนไงมันไม่ชอบที่มันใส่ใส่ใส่เสื้อแล้วมันดูแน่นดูฟิตดูตลก มันจะมีท่าทางแปลกๆครับสำหรับคนที่หุ่นไม่ดี แน่นอนครับธรรมชาติคนหุ่นดีกว่าย่อมมั่นใจกว่าคนหุ่นไม่ดี นะเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เองเวลาคุณจะมีลูกค้าเป็นคนอกหักคุณขายโปรแกรมลดน้ำหนักได้ไหมขายได้ครับคุณขายโปรแกรมทำหน้าได้ไหมได้ครับเช่นวันนี้คุณขายคอลลาเจนคุณขายคอลลาเจนพร้อมโปรแกรมลดน้ำหนักได้หรือเปล่าเพื่อทำให้ใครบางคนเนี่ยดูดีสวัสดีครับพี่ครู แอดใช่ไหมครับอ่าครูแอดสวัสดีนะครับโอเคมองไม่เห็นนะนะ อ่าโอเคครูแอดใช่ไหมครับโอเค อ่ามองไม่เห็นนะครับโอเคสวัสดีครับพี่แอดนะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณขายโปรแกรมลดน้ำหนักกับโปรแกรมดูแลผิวหน้าเช่นดูแลด้วยคอลลาเจนดูแลด้วยครีมของคุณเซรั่มของคุณคุณคิดว่าเขามีโอกาสจะสนใจไหมครับใครคิดว่ามีโอกาสพิมพ์ไหมครับว่ามีโอกาส คุณแค่ต้องไปกระตุ้นและเวลาที่คุณนำ content marketing คุณไม่ควรขายคำว่าโปรแกรมลดน้ำหนักหรือโปรแกรมทำหน้าครับแต่คุณควรขายว่าอะไรครับ อย่าให้ใครคิดถูกที่ทิ้งคุณไปถ้าเกิดว่าคุณดูดีขึ้นหลังจากที่เลิกกันนั่นเป็นสิ่งที่เขาจะเสียดายคุณหรือถ้าเขาไม่เสียดายขึ้นก็ไม่ได้เป็นไรเพราะชีวิตคุณมันดีขึ้นทุกมิติอย่าให้ใครคิดถูกที่ทิ้งเราไปวันนี้เรามีโปรแกรมที่ทำให้ผิวหน้าคุณสวยขึ้นแน่นอนใครที่เลิกกับคุณไปเขาจะต้องรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันเลิกกับผู้หญิงคนนี้ได้วะ เฮ้ยสวยขึ้นน่ะหุ่นดีขึ้นอะไรอ่ะมันเหมือนนางแบบจังเลยทำไมดูดีขึ้นอ่ะเสียดายอ่ะ หรือถ้าไม่ได้เสียดายเขาก็จะต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเราทิ้งคนคนนี้จริงๆเหรอวะ เฮ้ย แต่ถ้าบางครั้งคิดกลับกัน เฮ้ยอีนี่มันช้างน้ำนี่หว่าเฮ้ยอีนี่มันเมาเหล้าหัวลาน้ำเฮ้ยแม่งจนจังเลย คิดถูกแล้วที่ทิ้งมันไปเพราะว่าอยู่กับแม่งไม่มีอนาคตคิดถูกแล้ววะ หน้าตาก็แบบโทรมเฮ้ย ดูอ้วนเป็นช้างน้ำขึ้นเฮ้ยนะครับ แน่นอนครับ อย่าให้ใครคิดถูกที่ทิ้งคุณไป ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณต้องการให้คุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบและ perfect แม้คุณจะถูกบอกเลิก โปรแกรมนี้ช่วยคุณได้ในการลดหุ่นและทำผิวหน้าให้ดีขึ้น ใครคิดว่าดูน่าซื้อขึ้นมาครับ พิมพ์เลยครับว่าดูน่าซื้อ โดยที่เราไม่ได้พูดเลยว่าโอเค นั่นคือคอลลาเจน แต่เราบอกว่าเรามีโปรแกรมที่ช่วยให้คุณ perfect ขึ้นแม้คุณจะถูกบอกเลิก แสดงว่าวันนี้คำพูด content มันตรงไหมครับ สวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ เห็นไหมเราไม่ได้พูดถึงคอลลาเจนเลย แต่เราบอกว่าวันนี้เราจะพูดถึงโปรแกรมนะครับ เราจะพูดถึงโปรแกรมที่ลดน้ำหนัก แล้วก็เป็นโปรแกรมที่ทำให้คุณ smart ขึ้น หน้าตาคุณสวยขึ้น เพราะว่าวันนี้ผู้หญิงที่ถูกบอกเลิกไม่จำเป็นต้องห่วยแตกเสมอไป โอ้โห อยากซื้อทันที <laughs> เออขอบคุณครับยินดีครับพี่ บางคนบอกอยากซื้อทันทีค่ะ เพราะอะไรผู้หญิงที่บอกเลิกส่วนใหญ่รู้สึกไม่มีคุณค่า คุณลองเจาะดีๆนะครับกับ pain point นี้ ผู้หญิงที่โดนบอกเลิก หรือผู้ชายที่โดนบอกเลิก มันรู้สึกไม่มีคุณค่า ขอบคุณครับ มันรู้สึกไม่มีคุณค่า มันรู้สึกแม่งอยากกินเหล้าเมายา มันรู้สึกแบบอยากเทตัวเอง แต่วันนี้คุณกำลังสร้างโปรแกรมให้เขาดีขึ้น เราสามารถ perfect ขึ้นและมีความสุขขึ้นแม้จะถูกบอกเลิก และนั่นเป็นเรื่องที่ดีที่สุดที่ผู้หญิงอย่างเราจะต้องกลับมาดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าตาและหุ่นค่ะ เห็นไหมดูน่าซื้อเนาะ เออ ใครคิดว่าดูน่าซื้อพิมพ์เลยครับว่าดูน่าซื้อ คุณไม่ได้ขายคอลลาเจน คุณไม่ได้ขายการออกกำลังกาย คุณขายชีวิตใหม่ของผู้หญิงหลังถูกบอกเลิก get ยัง ใคร get มากขึ้นพิมพ์ get ครับ สวัสดีครับพี่มิ้น ใครที่มาช้านะครับ แต่มาชัวร์ <laughs> คุณสามารถย้อนหลังได้ที่ YouTube โอปป้าอิสานนะครับ ไปที่ playlist ไอเดียทางธุรกิจ มีใคร get มากขึ้นไหมครับ วันนี้มันคือจิตวิทยาอย่างหนึ่งที่คุณไม่ได้ขายคอลลาเจน และไอการ squat หนักๆ หรือการยก weight training ที่หนักมาก ผู้หญิงเหล่านี้รู้สึกอยากจะปล่อยเนื้อปล่อยตัว ผู้ชายเหล่านั้นอยากจะรู้สึกปล่อยเนื้อปล่อยตัวเวลาที่เลิกกัน แต่จริง ๆ แล้วในทางตรงกันข้าม คุณต้องสร้าง pain point ครับ คุณต้องดีขึ้นหลังเลิกกันทันทีด้วย เพราะฉะนั้นโปรแกรมนี้เรามี Early Bird สำหรับ ห้า คนแรกที่ตัดสินใจจะดีขึ้นหลังอกหัก มาเลย ห้า คนแรกเราให้ราคาพิเศษกับคุณ เห็นไหมครับ ปิดการขายได้ง่ายขึ้นมาก ลูกค้าไม่ต้องการคอลลาเจน ลูกค้าไม่ต้องการยก weight training หนักๆ ลูกค้าต้องการชีวิตใหม่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราสร้างเงื่อนไขว่าคุณจะให้ชีวิตใหม่เขาหลังจากที่เขาอกหักมา มันคือเงื่อนไขหรือ condition บางอย่างครับ ที่ทำให้เขารู้สึกว่า เออ ถ้าเกิดว่าฉันอกหักฉันต้องดีขึ้นตอนนี้เลย รวมถึงบางครั้งคุณอาจจะทำ content เช่น เอ่อ เป็น mindset สำหรับคนอกหัก ให้เขารู้จักเห็นคุณค่าตัวเอง เพื่อที่เขาจะอยากทำอะไรบางอย่างกับตัวเอง เช่น แต่งตัวให้ดีขึ้น นั่นไง คุณขายชุดเดรสเข้าไปได้ คุณขายจัมป์สูทเข้าไปได้ คุณขายเสื้อสูท คุณขายชุดสำหรับผู้หญิงเข้าไปได้ ทำยังไงผู้หญิงจะดูดีขึ้น เห็นไหมครับ ใครเริ่มคิดว่าเออ ทำให้ผู้หญิงอกหักคนหนึ่งมีทางเลือก ใครคิดว่าใช่เพียงใช่ หรือทำให้ผู้ชายที่อกหักคนหนึ่งมีทางเลือก เปอร์เซ็นต์ที่เขาเหล่านั้นเนี่ยจะไม่เห็นคุณค่าตัวเองสูงมาก แต่คุณต้องไปสะกิดแผลของเขา แสดงว่าวันนี้เวลาที่เราหกล้มเนี่ยเราจะเป็นแผลถูกไหมครับ อ่า เราก็แค่ต้องเทยาเหลืองเข้าไป เทเข้าไปครับทำให้เขาเน่ะรู้สึกว่าได้รับการรักษา แน่นอนครับการรักษามาจากอะไร Content Marketing ครับ ลูกค้าเนี่ยอยากจะฟังบางอย่าง ในขณะที่คุณอยากพูดบางอย่าง วงกลมนี้จะต้องทับกัน intersect กัน วงกลมนี้จะต้องทับกันหรือ intersect กันก็คือว่า โอ้ ตรงกลางเนี่ยคือสิ่งที่ฉันอยากบอก แล้วลูกค้าก็อยากฟัง มันต้องคนละครึ่ง win-win สวัสดีครับ เมื่อวงกลมนี้เนี่ยทับกันหรือ intersect กันแล้วเนี่ย ตรงกลางมันคือสิ่งที่เขาเนี่ยอยากฟังและเราก็อยากพูด ห้าสิบ ห้าสิบ ครับ win-win ลูกค้าเนี่ยได้ฟังสิ่งที่ตอบโจทย์ pain point ส่วนเราได้บอกในสิ่งที่เราอยากจะช่วยเหลือเขา ไม่ใช่อยากบอกทำไมนะ บอกในสิ่งที่เราอยากจะอะไรนะครับ ช่วยเหลือเขา และแน่นอนเมื่อเราบอกในสิ่งที่เราอยากจะช่วยเขา เราตอบโจทย์เขา นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เขาจ่ายเงินให้กับธุรกิจคุณเร็วมากๆ แบบไม่ต้องคิดด้วย เพราะว่าการปิดการขายแบบนี้มันใช้เพียงจิตวิทยา ไม่ได้ใช้ wording เท่าไหร่นัก มันแค่ทำให้ใครบางคนรู้สึกว่าอยากดีขึ้น เมื่อออกจากอาการอกหักทันที ใครได้ไอเดียพิมพ์เลยครับว่าได้ไอเดียบอกแล้วนะว่าครึ่งชั่วโมงนี้ มานิดเดียวมาแป๊บเดียวแต่มาด้วย keyword เน้นๆ เออ ใครที่ get พิมพ์ get ได้เลยครับ และเดี๋ยวใครที่อยากย้อนหลังนะครับ คุณสามารถย้อนหลังนะ ได้ที่ YouTube โอปป้าอิสาน Playlist ไอเดียทางธุรกิจนะครับ อ่า เยี่ยมมากเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายท่าน get มากขึ้นนะ ทั้งช่องทางเพจและอื่นๆนะครับ วันนี้เนี่ยการสร้างการขายไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook หรือ ไอ จี คุณต้องใช้จิตวิทยา วิธีการเดียวที่คุณจะได้เงินจากคุณในยุคนี้ ใช้จิตวิทยา ไม่ได้ใช้ทฤษฎี เมื่อคุณใช้ทฤษฎียังไงคนเขาก็ไม่เอาครับ เพราะว่าอะไร อันนี้คือคอลลาเจนนะ โอ้มีโปรโมชั่นเขาไม่สนใจครับ โจทย์คือเขารู้สึกเสียมากกว่า เพราะว่าอะไร คอลลาเจนโปรหนึ่งแถมหนึ่งแล้วไง จะหนึ่งแถมหนึ่งหรือจะแถมสามกระปุกอะไรก็แล้วแต่ หรือจะเป็นคอลลาเจนแถมวิตามินซี สุดท้ายมันคือการอะไร เสียเงิน จริงไหม ใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ แล้วบางทีเนี่ย เขาอกหักมาเขาต้องการเสียอะไรอีกไหม กูเสียความรักไปแล้วกูยังต้องมาเสียเงินค่าคอลลาเจนมาอีกเหรอ อ้าว ทำไมเขาต้องซื้อครับ ในเมื่อทั้งชีวิตก็เสียคนรักมาแล้ว ทำไมต้องเสียเงินค่าคอลลาเจนด้วย <laughs> ทำไม ทำไม ทำไมฉันต้องเสียค่าคอลลาเจนด้วย อีนี่ไม่เข้าใจ ทำไมต้องเสียค่าคอลลาเจน <laughs> กลายเป็นคนอินเดียซะงั้น ถูกปะ แต่คุณทำให้เขาได้รับ consult คุณในไลฟ์สดหรือในคลิปวิดีโอคุณ คุณเป็นที่ปรึกษา ไม่ได้แบบพาเขาเว่นเวอร์เรื่องอกหักนะ แต่พาเขาคิดใหม่ว่าเราจะดีขึ้นได้ยังไง นั่นคือโจทย์ของคุณ ไม่ว่าคุณจะขายไอ้ตัวสินค้าให้คนอกหักหรือไม่อกหัก นี่เป็นเพียง example หนึ่งนะครับ ที่เรายกตัวอย่างให้คุณเห็นว่า โอเค ถ้าเกิดว่าคุณจะขายลูกค้า รู้ก่อนว่าลูกค้าเป็นใคร จากนั้นรู้ pain point ของเขาแล้วขยี้ ด้วยสิ่งที่เขาอยากจะได้รับจริงๆ เขาไม่ได้อยากกินคอลลาเจน เขาไม่ได้อยากออกกำลังกาย แต่ถ้าเกิดแบบว่าคุณบอกว่า เฮ้ย ถ้าคุณมาเข้าโปรแกรมนี้คุณจะได้ชีวิตใหม่หลังอกหัก โอ้โห ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยที่อกหัก กูยอมพลีชีพเว้ย กูยอมจ่ายเพื่อได้ชีวิตใหม่ เช่นเดียวกันเมื่อหลายปีที่แล้วโอป้าก็ยอมจ่ายเงินเข้าโปรแกรม CrossFit คู่กับมวย ซึ่งเราก็ต้องจ่ายเป็นราคาอีกแบบหนึ่งถูกปะเราก็เล่น CrossFit หนักมากๆ เราอยากดูดี เราอยากจะโฟกัสการออกกำลังกาย แน่นอนครับ พอเราดูดีเราเริ่มมั่นใจ เราเริ่มลืม ลืมเรื่องอกหักไปเลย เรามาโฟกัสที่การดูดี หรือบางทีคุณสอนผู้หญิงหาเงินได้ไหมเออในช่องของคุณ สมมุติว่าไม่ได้ขายคอลลาเจนอะสอนผู้หญิงหาเงินได้เลยป่ะ สอนเขาทำออนไลน์ได้ปะมึงเลิกฟุ้งซ่านเรื่องความรักมึงมาหาเงินดีกว่า มีทองท่วมหัวไม่ต้องมีผัวก็ได้ เออ คุณสร้างกระแสแบบนี้ได้ปะเห็นไหม เขาจะลืมไปเลยว่านั่นคือแบรนด์อะไรที่ฉันสมัคร เขาจะลืมไปเลยว่านั่นคืออีคอมเมิร์ซซิมปันสุขหรือ หรือธุรกิจขายตรงไม่ไม่สนใจอ่ะ กูอยากดีขึ้น กูอยากรวยขึ้น แค่นั้นเองครับ มีทองท่วมหัว มีเงินทองท่วมหัว ไม่ต้องมีผัวก็ได้ เจงป้าวัยรุ่นนะครับ ไหนดูซิถ้าเกิดว่าผู้หญิงทุกวันนี้อกหัก คุณอกหักอยู่ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณอกหักอยู่ อย่าเสียเวลานานๆ ทำเงินดีกว่า มีทองท่วมหัวไม่ต้องมีผัวก็ได้ เพราะเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงในวัย <laughs> ในวัยอะไรดีวะ เออ สมมติวัยอะไรก็ว่ากันไปนะครับ คุณก็ให้ inspiration กับผู้หญิงอกหัก เรามาทำเงินกันดีกว่า ผู้หญิงจ้า ผู้หญิงจ๋า ใครอกหักอยู่มาทำเงินกันดีกว่า เลิกคิดว่าผู้ชายเนี่ย มันหายาก ถ้าเรามีเงินผู้ชายหาง่ายมาก อืม ใครคิดว่าจริงพิมพ์จริง สนใจที่จะหารายได้เพิ่มพิมพ์ใต้คอมเมนต์ไว้ว่าสนใจ เงี้ย เป็นต้น <laughs> ใช่ใช่เห็นด้วยแกนั่นไง แต่ละคนเห็นด้วยอกหักหรือเปล่า <laughs> แต่ละคนอกหักหรือเปล่านะ <laughs> โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะฝากไอเดียดีๆ ไว้เพียงเท่านี้ โห โดนใจ โดนใจ หลายคนโดนใจ โดนใจ โดนใจ นะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวตอนเย็นเรามี coaching นักเรียนในคอร์สสอนสร้างคอร์สออนไลน์รุ่นสี่นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ค่ำเกินไปนะ แล้วเดี๋ยวโอป้าติด consult เนี่ยธุรกิจอีกครึ่งชั่วโมงก่อนที่จะไปเข้าคอร์สครูออนไลน์ เราใช้เวลาทุกนาทีมีค่ามากๆ สำหรับใครที่อยากจะเรียนรู้ไอเดียธุรกิจแบบนี้นะครับ พรุ่งนี้เราเจอกัน แปดโมงครึ่งจนถึงบ่ายโมงกว่าๆนะครับ เราก็จะให้ไอเดียทางธุรกิจกับคุณด้วยการตลาดออนไลน์ระดับโลกแบบนี้นะครับ แล้วคุณจะได้มุมมองนะครับที่คุณแบบไม่น่าจะได้เคยเห็นหรือบางท่านอาจจะเคยเห็นบางจุด แต่แน่นอนครับนี่เป็นเศรษฐกิจมหภาคนะครับในแบบของธุรกิจขนาดใหญ่ ซึ่งคุณอาจจะไม่เคยเห็น โอป้าคิดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณไม่เคยได้ยินสิ่งนี้นะครับในสัมมนาที่จะมีพรุ่งพรุ่งนี้นะครับเป็น webinar ที่เราจัดขึ้นในโปรแกรม Zoom นะครับวันที่ สี่ ก็คือพรุ่งนี้เลยนะครับตอน แปดโมงครึ่งถึงบ่ายโมงกว่าๆนะครับซึ่งเราจะให้ความรู้เรื่องการตลาดออนไลน์ให้ไอเดียทางธุรกิจแบบนี้ รวมถึงคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับและรวมถึงว่าคุณจะทำโซเชียลมีเดียให้ Impact ได้อย่างไร คุณทำธุรกิจเนี่ย ในแบบที่เป็นคุณ คุณทำน้อยแต่คุณได้มาก คุณจะทำอย่างนั้นได้อย่างไร คุณจะกระจาย distribution ของคุณได้อย่างไร คุณจะสร้างนะครับ ในเรื่องของ segmentation ของคุณในตลาดในธุรกิจของคุณได้อย่างไร คุณจะทำยังไงให้มัน impact คุณจะทำยังไงให้คุณน่ะเกิด passive income ได้ คุณจะทำยังไงให้เงินคุณไหลเข้าแม้จะมีวิกฤต แน่นอนครับ คุณสามารถทำสิ่งนี้ได้นะครับวันนี้เราลงทะเบียนมาสุดท้ายแล้วนะครับ รับสมัครถึงก่อน ห้า ทุ่มเท่านั้น ห้า ทุ่มเสร็จปุ๊บปิดเลยนะครับ คุณต้องลงทะเบียนเป็นรุ่น สาม แล้วนะครับ ซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยเนื้อหาอัปเกรดขึ้นไป เนื้อหารุ่นนี้ก็จะพรีเมียมขึ้นไปอีกนะครับ ใครอยากจะเรียนซ้ำเรียนได้ เพราะเนื้อหาก็จะอัปเกรดขึ้นไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรายังอยู่แก่นเดิมนะครับ ก็คือแก่นของความเป็น information บวก entrepreneur ก็แปลว่า infopreneur เป็นธุรกิจสายความรู้ ถ้าคุณเองทำธุรกิจแล้วยังมีการแบ่งปันความรู้ หรือคุณค่าเหล่านี้ value content เนี่ยให้กับลูกค้าในช่อง TikTok ช่อง Facebook ช่อง YouTube คุณเข้ามาได้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นธุรกิจขายส่งขายปลีกครับ เราจะให้ไอเดียคุณนะครับ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในธุรกิจมากกว่า สิบเจ็ด ปี ในการดูแลยอดขายมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านนะครับ เป็นผู้บริหารในองค์กรชั้นนำและเป็นคนวาง strategy ให้กับองค์กรนะครับ รวมถึงการตลาดการขายต่างๆด้วย เราจะให้ไอเดียทางธุรกิจนี้กับคุณนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจออฟไลน์และออนไลน์ และพรุ่งนี้เรามีขึ้นกล้อง แล้วก็มีเวิร์กช็อปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปิดไมค์เปิดกล้องนะครับในการเรียนรู้ถ้าคุณสนใจคุณสามารถทักได้ที่ ไลน์ at sign O P P A ขีดลบตรงกลาง E S A N ครับ หรือถ้าเกิดว่าใครอยู่ใน TikTok กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ ใครอยู่ช่องทางเพจโอปป้าอิสานนะครับ คุณก็สามารถที่จะกด inbox หรือถ้าใครอยู่ช่องทาง YouTube นะครับ คุณกดมาที่รายละเอียด แล้วกดมาที่ลิงก์นะครับ ไลน์แอดของเราได้ พรุ่งนี้คุณจะเจอไอเดียทางธุรกิจเยอะแยะมากมายครับ ในแบบที่ผู้ประกอบการอย่างคุณไม่ควรพลาดครับ ถ้าคุณต้องการมีเงินเยอะมากขึ้น ห้าถึงสิบ เท่าในยุควิกฤตคุณควรเรียนครับ ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสและไม่ได้กังวลเรื่องเศรษฐกิจคุณไม่ต้องเรียนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะรอเรียนเหมือนกันค่ะสุดยอดมากเลยครับ ถ้าคุณเองไม่ได้กังวลในธุรกิจเท่าไหร่นักยังอยู่ได้โอเคกูพออยู่รอดโอเคครับถ้าคุณพอใจการอยู่รอดได้เลยครับแต่ในพรุ่งนี้ลงไปนะครับเราจะเป็นเรื่องของการต่อยอดนะครับคุณไม่ถ้าคุณทำธุรกิจเพื่ออยู่รอดนั่นไม่ใช่คำตอบสำหรับ business ครับไม่ใช่คำตอบสำหรับธุรกิจไม่ว่าจะเป็นแค่แม่ค้าออนไลน์ธุรกิจขนาดเล็กขนาดย่อมขนาดกลางขนาดใหญ่ไม่ใช่คำตอบครับ ยุคนี้ต้องมีเงินโดยเฉพาะประเทศไทยครับคุณต้องมีเงินเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยวัคซีนคุณไม่ได้ฉีดแค่นี้ครับคุณยังต้องฉีดทุก สามถึงหก เดือนครับคุณยังต้องมีการกินอยู่ครับคุณยัง work from home อยู่ครับคุณยังเจอสภาวะเศรษฐกิจและแน่นอนครับ จี ดี พี ประเทศไทยตกลงถึง หกเปอร์เซ็นต์ และนักเศรษฐศาสตร์คำนวณแล้วว่าเศรษฐกิจประเทศไทยจะตกลงอีกสองปีนั่นหมายความว่าปีนี้ปีหน้าธุรกิจจะยังโลครับ ยังอยู่ในช่วงขาลง เพราะว่านักลงทุนต่างประเทศไม่กล้าลงทุนในเศรษฐกิจไทยครับ เงินเฟ้อมากขึ้นค่าเงินสูงขึ้นมากครับ นั่นหมายความว่าเกิดอันตรายแน่ครับ ถ้าธุรกิจคุณขาดเงินสดหมุนเวียน แน่นอนครับ คุณจะได้ไอเดีย และแน่นอนเราจะพูดถึงการตลาดออนไลน์หนักมากครับ และการทำ segmentation แล้วเดี๋ยวคุณจะได้ทำแบบฝึกหัดในคลาสนี้ ซึ่งเราจะช่วยผู้ประกอบการอย่างคุณ การกำหนดอวตารในธุรกิจของคุณทำอย่างไร แน่นอนครับ นี่เป็นการตลาดโดยคนที่มีประสบการณ์ในด้านธุรกิจนะครับ ไม่ได้มีทฤษฎีมาสอนคุณ นี่เป็นประสบการณ์ตรงในการที่เราทำงานกับผู้ประกอบการแบบจริงๆเลยนะครับ มาตลอด สิบเจ็ด ปีในโลกออฟไลน์ และในออนไลน์อีก สาม ปีทั้งหมด ยี่สิบ ปีแล้ว ที่เราทำงานกับผู้ประกอบการเกิน ห้าพัน รายครับ แต่ละเจ้ามียอดขายร้อยล้าน แปดสิบ ล้าน สิบ ล้านครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้ประสบการณ์ตรงในการทำธุรกิจ โอเคไหมครับ เดี๋ยววันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ ใครอยู่ช่องทางไหนติดต่อได้ตามที่โอป้าบอกได้เลย วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอยากย้อนหลังนะครับ ลงสามารถเรียนย้อนหลังได้ที่ YouTube โอปป้าอิสานนะครับ อีกประมาณ สอง ชั่วโมงลงให้นะครับ สวัสดีครับ